เฮ้ย มาซองแดง ซองแดง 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 เอ้ย สุดยอดมากค่ะ bet อยู่ที่500นะจ๊ะ แตกไปแล้วจ้ารอบนี้จุกจุกคำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีค่ะทุกๆคน กลับมาพบกับช่อง PG แตกยับนะคะ วันนี้กลับมาเล่นเกมพี่วัวนำโชคกันนะจ๊ะ เกมนี้คือปังสุดๆ เรามาเริ่มเล่นกันเลย วันนี้นะคะ ทุนของเราอยู่กันที่500 เราจะเล่นเท่าไหร่ดีวันนี้วันดีวันเอาสัก 30 ไปเลย ไปจ้า 30 กด auto ด้วยดีกว่า อีก 10 จ้า มาลุ้นกันหุยส้มเข้ามานะจ้า ตัวนี้ตัวถูกไปเรื่อยๆเลย ยังไม่เข้า มาลุ้นกันนะคะว่ารอบแรกจะแตกดีไหม เฮ้ยเฮ้ยซองแดงมาคูณ10นะจ๊ะ bet อยู่ที่ 30 เฮ้ย แตกแล้วจ้า รอบแรกก็ปังสุดๆนะจ๊ะ รับโบนัสกันมาเลย อยู่กันที่ โอ้ย 3,000นะทุกคน รอบแรกก็รับจะจุกๆไปเลยนะคะ วันนี้ ดวงดีตั้งแต่เริ่ม เรามาลุ้นกันต่อ ไปจ้ากดมือ กดมือดีกว่า อยากต่อไปกดมือดีกว่า อ่ะ หมดแล้ว ขอกดมือหน่อยนะ ปรับ bet เลยจ้า อยากจริงๆอยากเล่น bet 50 มานานแหละ อ่ะ รอบนี้ กดมือก่อนละกัน อุ้ยวายมาจ้า ไปต่อยาวๆเลยนะคะ ขอ auto เลย ก็สลับกันกดไปนะ กดมือบ้าง กด auto บ้าง แต่ถ้าเล่นเยอะอะจะกดมือไม่กล้าเสี่ยง auto นะจ๊ะ ไม่เข้า เกมนี้ก็แตกดีนะทุกคน ดูง่ายด้วย อุ้ย ไม่เข้าเลย มีแต่วายมา ซองแดงก็ได้อยู่ ยังไม่แตก ยังไม่มา อ่ะ ไปยาวๆเลยจ้า เอ้ย ได้แล้วจ้า รับมาจุกๆไปเลยนะจ๊ะ อีก 3,000 นะจ๊ะ ตัวนี้ตัวแพงนะจ๊ะ เล่น bet ที่ 50 นะคะทุกคน เอ้ย รอบนี้ก็ปังสุดๆนะจ๊ะ ไปจ้า ขอ auto อีกรอบนึงนะทุกคน มันตังหงิดตังหงิด ไปยาวๆเลยทุกคน ทุกคน คูณ10ไหมอุ้ย ได้ประทัดมา อุ้ย ส้มเข้า ส้มเข้ามา คูณ10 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 โอ้ย เกือบไป อุ้ย วายมา สวยงามจ้า คูณ10ไปแล้วนะจ๊ะ ไปต่อจ้า ไปต่อจ้า เอ้ย ประทัดมา ประทัด รอบนี้ รอบนี้ รอบนี้คูณ อุ้ย ไม่เข้า เกือบนะ ถือว่าได้อยู่ ซองแดงมา ตังให้สวยงาม ต่อจ้า ต่อจ้า เอ้ยได้ ทองมานะ โอเค ไป กดมือต่อจ้า จะเล่นเบ็ด50ยาวๆไปเลยนะคะวันนี้อ้ายได้ค่ะรอบนี้นะคะนานที่ 1,000 นะจ๊ะโหย พี่วัวฉันกระโดดใหญ่เลยไปฟิวฟิวฟิวเอ้ยรับมาอีกแล้วนะจุกๆอีก 1,000 จ้าสุดยอดมากแม่ ไปต่อกันค่ะขออนุญาตปรับ bet หน่อยนะตั้งใจจะเล่น bet ที่50นะขอปรับ100เลยแล้วก็ auto อีก10ไปเลยจ้ะแม่มาลุ้นกันมาลุ้นกันรอบนี้รอบนี้รอบนี้อุ้ยแตกแล้วแตกไหมแตกแตกมามามาอุดอุดเอ้ยเกือบโอ้ย อีกใหม่เอาใหม่อีกใหม่อีกมาอีกไหม ส้มโอ้ยไม่เอาสิไปขอตัวแพงๆขอตัวแพงๆอุ้ยถุงแดงถุงแดงถุงแดงซองแดงไม่เข้า เฮ้ย ต่อจ้าประทัดก็ได้วายมาวายวายวายซองแดง เห็นไหมซองแดงเข้าไม่แตก ถ้าวายเข้าปังแล้ว วายวายวาย โอ้ยได้มาตัวหนึ่งนะจ๊ะ ไปต่อจ้า วายมา3เอ้ยสวยดู ไม่เข้าอุ้ย ยาวๆไปจ้า ไปต่อต่อไปต่อไปต่อไปต่อมาไหมมาไหมมาไหมรอบนี้รอบนี้ประทัดวายประทัดวายวายวาย เอ้ยไม่เข้าโว้ย โอ้ยเสียลมต่อจ้าส้ม ส้มเหรอซองแดงก็ได้ซองแดงส้มเออ เลิศจ้า ต่อจ้ายาวๆไว้เลยเข้าไหมอุ้ยวายมาอีกหนึ่ง ไม่เข้าแล้วนะ จะปรับเบ็ดดีไหมขอ ปรับหน่อยละกันขอเล่นที่500ไปเลยจ้ารอบนี้ ขอกดมือด้วยอุ้ยส้มมาสี่จ้าส้มมาสี่ขออนุญาตกดมือนะทุกคนเรามาลุ้นกันอันนี้ ไม่เคยเล่นเบ็ดสูงๆเลยนะทุกคนมาเป็นกำลังใจด้วยนะโอ้ยทำไมมันไม่เข้าเฮ้ยเฮ้ยมาซองแดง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 เอ้ยสุดยอดมากค่ะ เบ็ดอยู่ที่500นะจ๊ะแตกไปแล้วจ้ารอบนี้จุกๆไปเลยได้มาที่50,000สุดยอดมากค่ะทุกคนอุ้ย สุดยอดมากจ้า ไปต่อนะจ๊ะ ปังปังอุ้ย happy แล้ว happy แล้วโอ้ย ดีใจอ่ะโอ้ย โอ้ย อ้ายเช็คบิลมาต่อนะจ๊ะตอนนี้มาไหลจุกๆเลยไหลดีมากอยู่ที่10,000นะคะ เอาไงดีเลิกดีไหมขออีกหน่อยขออีกหน่อยกดมือเนี่ยแหละกดมือเนี่ยแหละ รอบนี้อ่ะรอบนี้ขอ bet ไม่กล้าเอา500เหมือนเดิมดีกว่า <laughs> จะเล่นพันก็ไม่กล้าเฮ้ย ไปต่อจ้าไปต่อขออีกนิด อุ้ยไม่เข้า ไม่มา อีกนิดนึง อีกนิด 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 มาไหมมาไหมอุ้ย ไม่เข้าแล้วจ้า ส้ม ส้ม อะไรก็ได้ ส้ม วาย ส้ม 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 อุ้ย เข้าจ้า เราว่าเราไปก่อนดีกว่า ขออีกหน่อยๆ ถ้าไม่เข้าเลิกแล้ว มาไหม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  อืด ได้อยู่นะทุกคนว่าไปนะจ๊ะ ใจอยากได้แสนนะเนี่ย แต่ไม่สู้ดีกว่า ประทัดเข้ามา ไอ้ ส้ม นั่นแหละ สุดยอดมาก เบ็ด500ยาวๆไปเลยนะจ๊ะ อ่ะ ปาดโถ ไม่มาแล้วทุกคนโอ้ยอุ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 ้ยเกือบได้มานะจ๊ะรอบนี้อีก10,000จ้า ได้มา10,000แค่ได้มาอีก50,000ก็ดีนะ โอเค โอเค ทุกคนวันนี้พอแค่นี้ดีกว่า วันนี้ได้มา77,000นะ โอเค